เนี่ยเดี๋ยวถ้าหายนะสวยแน่ๆเลยคือคุณหมอเขาแบบทำดีมากขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
I met you in the summer.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง puinuiimakeup ค่ะ ก็มาเจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆวันนี้เนาะ ตอนนี้นะคะที่ปุ๋ยถ่ายอยู่เนี่ย มันจะเป็นก่อนที่ปุ๋ยตัดสินใจไปทำตาค่ะเพื่อนๆ คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยปุ๋ยมีปัญหากับตาของปุ๋ยนะคะ คือเวลาสมมุติว่าเรากรีดอายไลเนอร์ไปแล้ว เราจะมองไม่เห็นชั้นตาตัวเองเลยค่ะเพื่อนๆ มันจะเห็นเป็นแบบเหมือนตาดุอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบมีแต่คนทักว่าง่วงนอนหรือเปล่า คือที่จริงเราไม่ได้ง่วงนอนนะ แต่ว่าตาเรามันเป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนคนไม่สดใส ง่วงนอนตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยก็เลยตัดสินใจเนาะ ไหนๆเราก็เคยเจ็บตัวมาหลายอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเนื้องอกในมดลูก หรือว่าผ่าตัดปากนะ โบท็อก อะไรไฮฟูเราก็ทำมาหมดแล้วเนาะ แล้วก็ ตาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญกับอาชีพของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ตอนนี้ปุ๋ยก็จะ 32 แล้ว เราก็ไปทำตาเลยดีกว่านะคะ แต่ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่า หรือว่าจะออกมาเป็นเหมือนปากนะคะ ก็การทำศัลยกรรมเนาะเหมือนกับซื้อหวยเลยจริงๆเนาะ ลุ้นกันตลอดเวลา <laughs> สงสัยไปทำศัลยกรรมอย่างเดียวไม่พอนะคะ เพื่อนๆปุ๋ยต้องไปไหว้พระก่อนทำศัลยกรรมด้วยนะ มันอาจจะออกมาดีก็ได้นะคะ คราวนี้ โอเคค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหลังทำเสร็จแล้วจะมาอัปเดตอาการให้ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะปุ๋ยก็อยู่ในห้องน้ำของคลินิกที่จะมาทำตานะคะ ตอนนี้พยาบาลเขาแปะยาชาตรงคิ้วให้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงละ รอคิวอยู่ตอนนี้คุณหมอเขาติดผ่าตัดเคสนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผ่าตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ มาดูกันว่าหลังทำนะคะ ตาจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ตาปุ๋ยก็เป็นประมาณนี้เนาะ
ค่ะวันนี้นะคะก็วันที่2แล้วค่ะ คุณหมอเขาบอกว่าถ้ามันบวมมากไม่ต้องตกใจนะ มันจะบวมสุดๆวันที่2กับวันที่3นะคะ เมื่อวานปุ๋ยเข้าไปทำประมาณเวลาบ่ายโมงเนาะ เสร็จออกมาประมาณ4โมง ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ คือคุณหมอเขาละเอียดมากตอนทำนะ เหมือนจะหลับด้วยอะ คือชั่วโมงที่3คือไม่ไหวแล้วอะเนาะ อารมณ์นอนบนเตียงหลับตาลืมตาหลับตาลืมตาอย่างเงี้ยก็ทำอยู่อย่างนั้นนะคะ จนเสร็จ ตอนแรกที่ทำเสร็จนะ หลังใหม่ๆสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าหายนะสวยแน่ๆเลย คือคุณหมอเขาแบบ ทำดีมากขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ เห็นถึงความตั้งใจของคุณหมอจริงๆนะขนาดบวมนะคะก็ยังดูไม่ช้ำมากแล้วก็ชั้นตาก็เท่ากันเดี๋ยวเรามารอดูวันพรุ่งนี้เนาะวันที่3นะคะ มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแกะซองยาที่คุณหมอให้มานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะหลังจากที่เราทำตาเสร็จนะคะเขาจะให้มาเอาไว้ประคบตานะคะจะเป็นเจล2ชิ้นนะคะพร้อมผ้าก๊อซเนาะแต่ว่าเจลปุ๋ยเอาไปแช่ช่องแข็งอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เอามาให้ดูก็จะมีแค่ผ้าก๊อซอันนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีคัตเติ้ลบัดให้เราด้วยนะคะและยาทานนะคะคือหลังจากทำเสร็จเนี่ยเขาจะมียาแก้ปวดให้เรา3เม็ดหลังจากอาหารปุ๊บเราทานทั้ง3เม็ดนั้นเลยค่ะเพื่อนๆเราจะไม่ปวดนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทาน3เม็ดนั้นรับรองว่าปวดนิดนึงค่ะปวดตุบๆที่ตานะแต่ว่าปุ๋ยทานเข้าไปนะคะก็ไม่เป็นไรไปเดินห้างทำอะไรได้ตามปกตินะต่อไปนะคะเป็นยากินเนาะก็คือเหมือนปกติที่เราทำศัลยกรรมเนี่ยเราจะต้องมียาฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะอันนี้ทานวันละ4ครั้งก่อนอาหาร30นาทีเป็นเวลา5วันนะคะและจะมียาลดบวมนะคะตอนที่ทำปากปุ๋ยก็ได้ยาลดบวมมานะแต่ว่าปุ๋ยไม่ได้กินเนาะก็เพราะว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่ว่าตาเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะบวมเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็กินยาลดบวมไปให้หมดเลยเนาะส่วนยาทานะคะเขาจะให้มาด้วยกัน4อันเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวดัง dermatix ตัวนี้นะคะทาหลังจาก7วันขึ้นไปค่อยทานะคะส่วนอันนี้ วันนี้เราจะมาล้างแผลด้วยน้ำเกลือก่อนนะ เสร็จแล้วเราจะทาเบตาดีนต่อนะคะ ต่อด้วยเบตาดีนตัวนี้และทาเคลือบ คล้ายๆอันนี้เป็นขี้ผึ้งยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ เริ่มบวมมากๆนะคะตาเริ่มแดงๆละแต่ว่าถือว่าช้ำน้อยกว่าที่อื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ดเลือดออกจากแผลกันก่อนนะคะ หลังจากเช็ดน้ำเกลือนะคะแผลก็ดูสะอาดขึ้นมาทันทีนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เบตาดีนค่ะ โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆการทำความสะอาดแผลก็มีประมาณนี้นะ จะเห็นได้ว่าช้ำน้อยมากเลยนะคะเพื่อนๆแล้ววันนี้ปุ๋ยก็มีนัดไปข้างนอกเนาะก็มีความจำเป็นที่จะต้องแต่งหน้านิดนึงแต่ว่าเราก็เว้นตาไว้นะคะแต่ส่วนอื่นๆเราก็แต่งได้ตามปกติค่ะ หลังตัดไหมค่ะอันนี้ปุ๋ยไปตัดไหมมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ1เดือนแล้วพอดิบพอดีนะคะเป็นเวลาประมาณ30วันที่ปุ๋ยได้ไปทำตา2ชั้นมานะคะวันนี้ปุ๋ยก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า1เดือนแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะก็ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าตาเริ่มยุบเข้ามาแทบจะเท่ากันแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่หายสนิทนะคะเพื่อนๆตา2ชั้นเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนนะคะถึงจะเข้าที่ซึ่งตอนนี้เนี่ย1เดือนอยู่เท่านั้นนะคะเดี๋ยวปุ๋ยจะให้เพื่อนๆดูแผลนะคะก็แผลที่ทำกับคุณหมอดวงดาวมานะคะเวลาเย็บเขาเย็บแค่นิดเดียวเท่านั้นจึงทำให้มีแผลเป็นนิดเดียวนะคะซึ่งแผลเนี้ยเดี๋ยวถ้าการเวลาผ่านไปเราทายาแก้แผลเป็นเรื่อยๆนะคะมันก็จะค่อยๆหายไปเนาะแต่ว่าตอนนี้มันยังแอบมีร่องรอยอยู่ว่ามันเดือนเดียวเองนะคะเพื่อนๆถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่า3เดือน6เดือนเดี๋ยวปุ๋ยก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถามว่าตอนนี้ปุ๋ยก็พอใจมากนะคะกับลืมตาแล้วออกมาเป็นอย่างนี้แต่ว่าปุ๋ยยังมีอาการกลัวนะคะยังไม่กล้าแต่งหน้าเนาะเดี๋ยวถ้าได้แต่งหน้ายังไงก็จะมาอัปเดตเป็นคลิปแต่งหน้าครั้งแรกหลังจากทำตาสองชั้นมาแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูแผลก่อนเนาะ นี่นะคะแผลก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกก็ว่าจะจบคลิปที่1เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีค่ะมันมีเหตุแบบบังเอิญนะคะ ที่ตอนแรกที่ปุ๋ยจบคลิปที่1เดือนนะคะ แล้วตามันยังแบบแอบบวมอยู่นิดนึงเนาะ เพราะว่าปุ๋ยเพิ่งรู้ว่าสาเหตุที่มันบวมนิดนึงเป็นเพราะว่าแบบมันอาจจะมีไขมันหรือว่าน้ำเหลืองน้ำหนองของเราค่ะ ไปอุดตันที่ตาแล้วปุ๋ยแบบไม่กล้าดึงออกไงมันก็เลยกลายเป็นบวมตุยๆนิดนึงนะคะ อักเสบนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ1เดือน15วันหรือประมาณ1เดือนครึ่งนะคะ วันก่อนเนี่ยปุ๋ยได้แบบทำความสะอาดตาแล้วปุ๋ยเห็นมันเป็น ขาวๆเม็ดขาวๆงอกออกมานะคะ ปุ๋ยก็เลยใช้แหนบดึง ปรากฏว่ามันออกมาเป็นยวงเลยค่ะเพื่อนๆคล้ายๆไขมันประมาณนั้นนะคล้ายๆเรากดสิวแล้วมันเป็นไขมันแข็งๆเพื่อนๆนึกออกไหมคะปุ๋ยก็เลยดึงออกมาหูใหญ่มากเลย หลังจากนั้นแบบรอยอักเสบนะคะ มันก็ค่อยๆหายไปนะคะ เพื่อนๆค่อยๆยุบลงไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวปุ๋ยขอมาอัดคลิปเพิ่มนะคะ ในเวลาเดือนครึ่งเนาะว่าตอนนี้ตามันเป็นยังไงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีการแต่งตาเป็นครั้งแรกด้วยแต่ว่าคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเป็นคลิปหน้านะคะส่วนคลิปนี้เราจะตัดถึงตรงแค่ปุ๋ยเอาให้ดูรอยแผลเป็นที่ตานะคะนิดเดียวเนาะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะอันนี้มันดีขึ้นมากแล้วคือ1เดือนครึ่งได้ขนาดนี้นี่ปุ๋ยถือว่าโอเคมากๆแล้วปุ๋ยพอใจมากๆนะคะ เพราะว่า แต่ละคนปุ๋ยไปดูคลิปของท่านอื่นนะคะกว่าที่เขาจะหายนะคะก็ประมาณหมายถึงว่ารอยแผลจะหายไปนะคะประมาณ 3-6 เดือนเนาะแต่ว่าอันนี้เดือนครึ่งนะคะเราก็ใจเย็นๆกันก่อนนะคะเพื่อนๆส่วนคลิป3เดือน6เดือนน่ะเดี๋ยวปุ๋ยจะเอามาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้ดูคลิปเดือน1เดือนครึ่งไปก่อนเนาะโอเคค่ะนี่ค่ะเรามาดูแผลที่ตานะตอนนี้แผลที่ตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเริ่มดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะคือตอนนี้แบบดีใจมากเลยไปไหนก็ ไม่เหมือนคนง่วงนอนแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ารูปก่อนทำตาเหมือนคนง่วงนอนมากคือปกติปุ๋ยอะค่ะแต่งหน้าใช่ไหมแล้วเราติดตาสองชั้นเราก็จะเห็นหน้าเราเป็นประมาณแบบนี้ละค่ะอันนี้คือหน้าจริงที่ในจินตนาการว่าฉันหน้าตาแบบนี้แต่ความจริงก่อนทำตามันไม่ใช่อย่างนั้นไง <laughs> ถ้าไม่แต่งหน้าก็คือดูไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้คือไม่ต้องแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆใส่แค่คอนแทคเลนส์หรือไม่ที่จริงไม่ใส่ก็ได้นะแต่พอดีวันนี้มีถ่ายงานก็เลยใส่นิดนึงประมาณนั้นนะคะมันก็จะทำให้เบ้าตาของเรานะคะดูชัดขึ้นดูมีชั้นตาขึ้นดูไม่ง่วงนอนแล้วประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้านะคะกับคลิปแต่งตาครั้งแรกของการทำตามานะคะวันนี้ปุ๋ยไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Come true. My dreams come true.